ใส่คูปองหมด Over Top Up โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลย เติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ ถ้าเจอคนพอร้อยอ่ะมันต้องโซนกัน 3 คนเท่านั้นอะ
俺が階段のリバウンダーだ。
โซน 2คนเผลอๆอาจจะไม่พอดูดิ โอ้โห พระเจ้า พี่เองให้ 2ใต้แป้นอ่ะเพราะพี่อ้วนมากยังไงล่ะ
俺が階段のリバウンダーだ。
เฮ้ยเฮ้ย โคตรเฟี้ยวทันทีเลยครับ
いいぞ。
อุ้ยอุ้ยอย่างเท่อะ จิ๊กซอเอาไว้ up class ของร่าง3เนาะก็ up level อะร่าง3อะ FC ครับ สวัสดีครับมายูซุมิ ลินเหรอสู้เขาฮะลิน เดี๋ยวดูนี่ทีเด็ดพวกนายดูฮะของจริงเดี๋ยวดูนะ Mitsui Legend ถ้ายากมีแน่นอนเพราะว่าพรเยอะกว่าพี่เยอะฮะ <laughs> พร50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับมิจจี้ของสกู๊ปนะมี cancel แล้วถอยหลัง cancel ได้ฮะแต่ว่าเกรดไม่แน่ใจว่าจะพอหรือเปล่าเพราะว่ามันใช้เกรดเยอะ สายฟรีเล่นได้ครับสายฟรีหลายคนเป็น pro player หรือว่าผู้เล่นที่แบบอยู่มานานแล้วเขาไปเล่นให้ดูสมัคร ID ให้ใหม่เลยฮะเล่นแค่300กว่าเกมก็กลับขึ้นมาสุดยอดสแลมดังหรือว่า rank สูงสุดของเกมได้แล้วนะครับเฮ้ยไป ไปมาอยู่ไม่ทันนะ ขอไปฉันพลาดเอง ฉันมันอ้วนเดินไม่ทัน สายฟรีสบายเลยเกมนี้สายฟรีแบบอยู่ได้แบบชิวๆเลยดีกว่าฮะอยู่ที่ฝีมือการเล่นเลยมันคือเกม e-sport ฮะ มันใช้ทักษะการเล่นเป็นหลักฮะ
俺が階段のリバウンダーだ。
โอ้เฟี้ยว วิบอลเด้งโอ้ rebound เองนะ นายก็เป็นได้นะ center สวยดีฮะดีพวกเราแกร่งสุดเน้นยิง3สกู๊ปพื้นที่นอกเลยยิงเข้ามาได้เลยพี่ rebound ได้ เล่นมิจจี้ไปเน้นยิง3ได้ฮะ ต้องกลัว พี่เองดูพี่
俺が階段のリバウンダーだ。
rebound ขนาดเนี้ยเน้นยิง3 เนี่ยซัดไปเลยฮะเชื่อพี่พี่เรียนมา เออนั่นแหละนี่ไงหุ้ยโคตรเสียว ใครปิดได้ก็ปิดเจอแบบเนี้ย <laughs> แล้วมัน cancel กลับเข้ามาอยู่ตรงกลางสนามเลยด้วยนะโคตรไกลเลยอะสกู๊ปบอกผมไม่อยากใช้ท่าโกงแบบนี้ฮะโกงไปเลยสกู๊ป มาดิ dunk อัดหน้าโดนนะเว้ยเกินไปเปล่า โหบอลเด้งไกลแต่ละทีจะไป rebound สู้ได้ไงวะ อุ้ย
さあ来い。
ผมกดเจอชักกี้ <laughs> สู้เขาสิมนายขอให้โชคดีนี่ไงล่ะโล่งๆเน้นๆฮะโล่งๆเน้นๆฮะ เพิ่งเคยเห็นท่านี้เลยพี่ใช่วาเลนไทน์ก็บอกแล้วว่าทีเด็ดเป็นไงพี่เชิญมาเล่นยังไงคนเนี้ยของจริงไง
何？
ทีเด็ดครับเมื่อกี้
見てやがれ。
ดูดิมัน cancel ได้แบบเนี้ยโอ้โหใครจะเอาอยู่วะเฮ้ย ถ้า cancel ได้แบบเนี้ยบอกเลยอะตามไม่ทันหรอกให้พี่ก็ตามไม่ทันนะแบบเนี้ยมันต้องโซนกันแบบ3คนจริงๆอ่ะมันถ้าเจอคนพอร้อยอ่ะมันต้องโซนกัน 3 คนเท่านั้นอ่ะ
俺が階段のリバウンダーだ。
โซน 2คนเผลอๆอาจจะไม่พอดูดิโอ้โห พระเจ้ายืน3แต้มกลับเข้ามาเลยอ่ะ <laughs> ใครตามทันใครตามทันก็ตามเหรอฮะแบบนี้ โอ้โหเบียดกระเด็นเลยว่ะ ดังโดนนะเว้ยบอกแค่เนี้ย เว้ย
さあ来い。
ขอโทษนะ ถ้าบริหาร ulti ดีๆพี่ว่า skill มันใช้ได้เรื่อยๆเลย แล้วมันส่งเพื่อนได้แบบเนี้ยถ้าเป็นทำแต้ม2คนอ่ะแล้วคิดดูถ้าเป็น Rukawa 3คนหนึ่งแล้วมิจี้3คนหนึ่งอ่ะจะปิดยังไงอ่ะ <laughs> ปิดไม่ได้อ่ะ คือโหดมากอ่ะอันเนี้ย โหนี่คือเขาล้ม ปล่อยจอยจริงพี่เจอพี่ก็ปล่อยจอยแบบเนี้ย
これが
แล้วมันมี ulti การันตีแต้มอีกอะแบบเนี้ยดูดิโอ้โห
俺の本当の姿だ。
และข้างในก็ต้องดาว1-2นะเพราะว่าไอ้ skill ใต้แป้นมันมี layup 1และ2อะไม่ได้ layup 1อย่างเดียวฮะ สวย พี่เองให้ 2ใต้แป้นอ่ะเพราะพี่อ้วนมากยังไงล่ะ
俺が階段のリバウンダーだ。
เฮ้ยเฮ้ย โคตรเฟี้ยว เนี่ยดูดิเมื่อกี้ cancel เข้ามาใต้แป้นแล้วก็ drift ออกไปข้างนอกอีกอ่ะแล้วก็ออกไปยิงข้างนอกนู่นเลยฮะ ยิงแบบไกลมากเลยอ่ะส่งบอลเข้ามา โอ้โห ตายแล้ว <laughs> ตายแล้วตัวอะไรตามมันทันวะเนี่ย เนี่ยแล้วไม่ลุมมันเสร็จใช่ป่ะลุมมันเสร็จเพื่อนทำแต้มอีกฮะ
俺が階段のリバウンダーだ。
โอ้โห พี่เองโอเคไม่ได้ว่ะไกลไปหน่อย โดดไม่ถึงอะ อุ้ย
任せろ。
มันทะลุไปเลยอ่ะ ปล่อยจอยก็ยังไม่พอคว้างโทรศัพท์ทิ้งไปเลยได้อยู่
しまった。
ล้มเลี้ยงแล้วล้มด้วยฮะอันนี้อันติอัดหน้าไปเลยฮะ
階段は最強だ。
แล้วเลี้ยงแล้วล้มด้วยอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้กดได้ทุกเพนะเผื่อใครไม่รู้ว่าไอ้มิจี้มันใช้ energy ของร่างกายมันอ่ะใช้ พลังงานของมันอ่ะที่มันลดอันติที่มันลดอ่ะ อันนั้นอ่ะ
ああ来い。
เขารู้แล้วว่ามีคนมีบอกว่ะอันนั้นอ่ะมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับมันก็ต้องบริหาร ulti ให้ดีฮะมันถึงจะแบบเล่นได้ทั้งเกมรุกและเกมรับฮะเนี่ยอย่างเนี้ยพี่ว่าน่าจะ ulti เกจหมดก็เลยยิงธรรมดาแบบนี้เนาะมัน cancel ไม่ได้มันต้องใช้เกจ cancel นะ
天才。
เต็มมือเลยโอ้โหตกไม่ลงเนาะ เกินไปจริง แต่ว่ามันไม่ได้ใช้มันใช้เกรดเยอะจริงไอ้ท่าถอยยิงถ้าเป็นเกมเร็วอ่ะถ้าเป็นเกมเร็วเหมือนในไอ้นี่เลย
俺が海南のリバウンダーだ。
ใน อนิเมะเลยนะมันจะเล่นไม่ได้มันจะหมดแรงฮะ
俺が海南のリバウンダーだ。
ถ้าเป็นเกมเร็วนะมันจะเลี้ยงได้ไม่เยอะอ่ะคือเกรดมันใช้ทุกท่าเลยอ่ะต้องบริหารให้มันดีๆนะ ถ้าไม่มีเกรดมันก็ใช้ skill ไม่ได้มันจะเป็นพวกท่าพื้นฐานที่ถอยยิงแบบนั้นอะ cancel ไม่ได้ ไม่แรงตำนานขึ้นไปไม่มีกฎเปลี่ยนตัวประกบเขาน่าจะเอาระบบมาลองเฉยๆว่าตอนนี้มันเป็นยังไงระบบอะไรอย่างเงี้ยว่าได้ไหม ช่วยหน่อยมายูโอ้เฟี้ยวเลยว่ะมายูเฟี้ยวเลยว่ะโอ้โล่งๆเน้นๆฮะลูกนี้ ซัดไปฮะ3 แต้ม6 ลูก <laughs> 18 คะแนนตึงๆ เกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
俺が海南のリバウンダーだ。
จะมาขิงพี่เหรอ โอเคฮะ
リバウンド王桜木。
ทำไมเป็นบอลเด้งไกลเอ้ยมาอยู่ <laughs> มันคือ ulti ตัดบอลไม่ใช่ ulti steal ฮะ โอเคข้ามหัวไปเลย นี่ตัวเดียวกับที่พี่เล่นใช่ไหมใช่ฮะ <laughs> ใช่แต่พี่ไม่มีพรดูดิดูดิแล้วมันไปดูโอ้โหตายละ ตายละใครตามทันก็ตามเถอะพี่ให้เลย โอ้โหเจอดิฟแบบนี้เมื่อกี้ต้องนั่งพักก่อนนะเพราะว่าหมดพลังอะ ใช่พอเยอะมันสุดจริงแต่ถ้าบริหารเกรดไม่ดีมันก็ใช้ skill ไม่ได้นะโอ้แล้ว
これが俺の本当の姿だ。
ulti มา2 รอบด้วยว่ะ โคตรสุดอะ ตอนนี้รีโคตรเอาคนอื่นโฟกัสมิจี้ในนี่โฟกัส rebound
俺が海南のリバウンダーだ。
อย่าบอกนะลง เป็นไงสุดจริงนะครับถ้าเกิดว่าเจอแบบเนี้ยมันต้องโซนพื้นที่คือเล่นโซนเลยโดยที่แบบว่าไม่ได้เล่นประกบตัวคือโซนเลยแบ่งหน้าที่โซนเลยยากมากยากยากแบบลงแรงไม่มีทางทำได้ โอ้ยพี่ rebound 9เลยนะเว้ย ได้อยู่ว่า โห win rate 84% win rate 84% เล่นมา69เกมด้วยนะครับ พรสวรรค์ 90% ฮะสาคูเงี้ยนะมิจี้
桜木花道、見ろ
ถามโชว์ win rate หน่อยโชว์
この勇姿を。
win rate หน่อย มาว่ะ 84% เล่นมา69เกมนะครับ Mitsui Legend พร 90% นะครับสายพลังงานนะเดี๋ยวมาดูกันว่าสายนี้มันโหดหรือไม่โหดยังไงนะครับผมเอาตัวหายไปไหนวะ
お前らをぶっ倒す。
เทสยะเดี๋ยว support ให้ฮะ ฮาเซฟูจิ เราใช้เป็น rune dunk rebound แล้วเนาะ ปลุกพลังวงในเหรอ ตั้งใจขอคอยคู่ shoot rebound jump อุ้ยไม่ทันอ่ะ จะเอา rune rebound มาไม่ทันนะเจอหนุมานนี่คนนี้แกร่งแปลกเลยนะฮะเซกาวะคนนี้ของจริงนะเดี๋ยวมาดูว่าตามไทม์ทันหรือเปล่าฮะ เมื่อกี้สกู๊ปพร50 กว่าเปอร์เซ็นต์ยังพิ้วขนาดนั้นเลยอ่ะ พอผมไปกด2แล้วสนุกขึ้นเยอะทันทีเลยครับพี่ จะจริงฮะกด2ถ้าเจอโยนบ่อยๆแล้วไปกด2จะเยียวยาจิตใจคุณทันทีเลยครับ
よしよし、いいぞ。
อุ้ยอุ้ยอย่างเท่อะ <laughs> อย่างเท่อะ ครึ่งสนามมาโหล เกินหมายเปล่า สวยฮะ โอเค MBJ ได้เรื่องนะน่ะจังหวะดีนะครับ อันนี้เหมือนพลังงานหมด แต่แม่นอันนี้เหมือนพลังงานหมดน่าจะถอย cancel หรือว่าไม่ก็ cooldown ครับ เมื่อกี้คือไม่มีเกจนะมันเลยถอยตรงแบบนั้นพลังงานหมด
まさか。
ถ้ามีเกจมันจะถอยแบบ เฉียง น่าจะใช่ฮะน่าจะใช่พี่ก็ยังไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่แต่ว่าน่าจะประมาณนี้ โอ้ โอ้ลงไม่ลง <laughs> โอ้สมแล้วที่อยู่ GANG-V โอ้ ต้องรวมตัวทีมร่าง3นะนี่ร่าง3มาคนเดียวยังเอาไม่อยู่เลยไปรวมตัวอีกเหรอ เกินไปโอ้โหตกไม่โดน เฮจจี้
リバウンド桜木。
ไม่ต้องห่วงครับพี่โซนทั้งสนาม
絶対勝つ。
rebound ยากว่ะไม่น่าเอา rune นี้มาเลยนี่มัน rune ทำแต้มไง rune dunk แต่ว่าคนนี้จะเล่นคนสไตล์กับสกู๊ปสกู๊ปจะเป็นขอบอลแล้วค่อยเลี้ยงอีกรอบนึงใช่ไหมอันนี้คือแบบเลี้ยงเลยฮะส่งได้เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องรอจังหวะอย่างสกู๊ปจะเป็นขอบอลแล้วก็เลี้ยงไปต่อเล่นเหมือนพี่อ่ะพี่ก็ขอบอลแล้วค่อยเลี้ยงฮะอันนี้จะเป็นแบบเปิด
リバウンド桜木。
ulti แล้วเลี้ยงเลยฮะ เนี่ยเลี้ยงได้เลยฮะโอ้โห ตบไม่ถึง <laughs> ตบไม่ถึง เหมือนจะมี ulti เล่นตลอดเลยเนาะ อุ้ยโอ้โห ไอ้นี่เหลี่ยมอ่ะ นึกว่าจะถอยยิงพี่ก็เลยแบบ กด steal เล่นไป ลอง steal โอ้ โหลงไม่ลง <laughs> โอ้โห
リバウンド桜木。
ลงไม่ลง สมแล้วที่อยู่GANG-V อะ ผมเสียหลักฮะผมรอเก็บบอลผมไว้ใจลูกพี่จุนจุนคนนี้เล่นเก่งอะเนี่ยระยะตกไกลมากฮะ
どんどん俺にボールを回せ。
เร็วเกินไปเหรอ หนุมานก็เอาไม่อยู่ฮะ แกร่งแปดก็เอาไม่อยู่ฮะ
これが俺の本当の姿だ。
พี่จำไปรอเลยพี่โดนตบเว้ย คนนี้เล่นเน้นแบบเล่นเร็วอันนี้ปกติแล้วว่ามิจจี้มันจะเล่นเร็วแบบนี้ไม่ได้เพราะพลังงานมันไม่พอนะครับอันนี้คือสายพลังงานพอฮะ
天才！このゲームは
อันนี้คือพลังงานพอนะปกติอะอย่างสกู๊ปเล่นเมื่อกี้คือต้องมียืนแช่นั่งแช่อะไรเงี้ยอันนี้มี
俺が制す。
ulti ใช้ตลอดเวลาดูดิแต่ว่าจะไม่ยิงแม่นเท่าสกู๊ปนะสกู๊ปแม่นกว่าฮะ
絶対勝つ！
แต่ได้ยิงเรื่อยๆฮะได้โล่งบ่อย
天才爆発！
โอ้โหกดผิด เกินไปเปล่าล่วงไปดิ
これがいい。
อันนี้จะตามจับยากหน่อยเพราะว่าเล่นเกมเร็วได้เกรดไม่หมดนี่เปิด ulti ตลอดนะ <laughs> ไอเราก็เข้มซะด้วยไอเราก็เข้มซะด้วยโดดว่าว3คน
リバウンド桜木。
ขอบคุณครับ ย่า ดูดิตัวละครอันนี้น่าจะไม่ได้ปิด ulti เลยมั้งเหมือนมี ulti เล่นตลอดเวลาเลยเหมือนจะไม่ได้ปิด ulti เลยปะเห็นเขาเกมรับก็วิ่งเร็วเกมรุกก็วิ่งเร็วอ่ะ แต่ว่าทดแทนด้วยการแบบยิงไม่แม่นเท่าของสกู๊ปเนาะ เพราะของสกู๊ปจะแม่นกว่า ต้องตบแล้วอันนี้ต้องตบแล้วหลายรอบแล้ว ยูโรเตะอัดหน้าเลยฮะ
お前らをぶっ倒す。
ก็ล่วงเลย
まさか。
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า อ๋ออัพท่าพุ่งมา
任せてくれ。
อัพท่าพุ่งมาแล้วมันแบบพุ่งแล้วไม่ล้มด้วยฮะแบบพุ่งข้างหน้าแค่นิดเดียวฮะ เออดีไว้ไม่เสียดีเลยฮะ ตัด แตก สบายสบาย ไม่ต้องห่วงพี่ซับอยู่ โอ้ ตบโคตรสูงเลยอ่ะนี่ลุม 3คนเลยเนี่ยเฮ้ย
実力。
หนุมานเครื่องติด หนุมานเครื่องติดว่ะทุกคน
天才。
โอ้ลูกพี่จูนบอกมาเลยเครื่องติดแล้วไงใครสนนะ
容赦するなよ。
นิ่งๆเลยฮะจัดให้ เออมาพี่ body block ให้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงทำเดี๋ยว body block ให้ฮะตบเก่งแล้วเดี๋ยวพี่ดึงเสื้อตลอดเลย ดูดิมันยังตบอยู่ได้ปะ ไม้ตายพร้อมแล้ว
これが
เออ
俺の本当の姿だ。
ทำไมมิจจี้ภาพก่อนเข้าเกมหัวน้ำตาลเข้าพอเข้าเกมไปแล้วหัวฟ้าเหรอเอ้าเหรอไม่เคยสังเกตเลยใช่เหรอ
まさか。
ฉันจับเกมลุกของนายได้แล้วเขาโดนลุมสามไงแต่พี่ไม่ส่งให้จูนพี่ให้มิจี้เล่น คือจูนน่ะโล่งละโล่งอยู่เอาดูมิจี้พาทัวร์มิจี้อันนี้ anti หมด anti หมดเดี๋ยวให้เขาพักเหนื่อยก่อนแล้วพี่วิ่งวิ่งต่อเหมือนวิ่งผัดอะไม้ต่อ <laughs> แล้ว
どんどん俺にボールを回せ。
ไปต่อ ไปต่อ อยู่ก็ลงโห สุดสนามลงโกรธอะเมื่อกี้ หลบได้ <laughs> เสร็จเราฮะ คูติมะ2หน่อยเดี๋ยวไปขอคนอื่นในชาโดช่วงนี้เขามิจี้ไอ้นี่อยู่มิจี้โมบายอยู่ เขาต้องเล่นมิจี้ช่วงเนี้ย
ทำลายล้าง channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel